เชิญหมายเลขห้าสองสามแปดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัจจารีหอระเวชกุลค่ะ เชอรีนค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ้าวเชอรีนเหรอทำไมนามสกุลคุณจัง
ก็เป็นน้องพี่คุณค่ะ คุณคุณสุเรนค่ะ
อ๋อ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
วันนี้จะมาเต้นค่ะ
อ๋อ เพลงอะไรครับ
เพลง Into the New World ค่ะ
พี่มาสวยไหมเนี่ย
ไม่สวยเท่าไหร่เลย ไม่น่ามาทางนี้นะพี่ว่า
อืม
ไปเดินแบบดีกว่านะ
แต่เสียงน้องเขาอาจจะดีไงพี่ม้า
ลองฟังเขาก่อนไหมอ่ะ
เออร้องเลย
เอาเต้นก่อนได้ไหมคะ
ไหนลองลองเต้นหน่อยครับ
เอาเต้นก่อนกันได้ค่ะ
เต้นก่อนก็ได้ค่ะหนึ่งสอง
ไม่ลองไม่ได้เหรอ
เป็นไรไหมคะ
พี่ว่า พี่ว่าไม่ไหวนะคะ
อืม
ดูร้องเพลงไหมคะร้องเพลงก็ได้นะคะ
เต้นอาจจะตื่นเต้นไงคะอ่ะลองค่ะ
ต้องร้องดีไหมคะ
พี่เพชรว่าน้องเต้นก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกเหรอคะ
เราเราร้องเพลงก่อนค่ะ
โอเคครับ
ต่อเลยไหมปล่อยให้ตัวฉัน
ตกลงน้องจะร้องจะจะได้เลยคะเนี่ยพี่มาเริ่มงงแล้วค่ะ
แต่พี่ชอบท่าเต้นน้องนะคะ
ก็ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยมันก็เป็นคุณสมบัติของแบบว่าเคป๊อป
ไม่เข้าอะไรกับเพลงเลยค่ะ
จะห่อไหล่ทำไมคะ
อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่ามันไม่ได้ประกวดนางงามก็เลย
นี่น้องอยากไปต่อไหมครับ
ก็อยาก
น้องอยากเข้าไหมครับ
ก็อยากทำตามความสามารถ
พี่ใช้น้องร้องอีกครั้งหนึ่ง
แต่หนูพัฒนาได้นะคะ
พี่ใช้น้องร้องอีกครั้งหนึ่งครับ
เพลงอะไรคะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม น้องทำดีๆนะครับ
ลองดีๆนะคะสู้ๆค่ะเคียงกำลังใจอยู่
ผมต้องบอกว่าไปไม่ได้ค่ะ ไปไม่ได้ค่ะ
อย่าปล่อยให้ตัว
พอแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว น้องร้องอะไรของน้องคะเนี่ย
เชิญครับ ปีหน้ามาใหม่ครับ
ปีหน้าไม่ต้องมาแล้วค่ะ ไปเลย
อย่าเสียใจนะคะเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาใหม่ก็ได้ค่ะ
พ่นน้ำลายทำไมคะเนี่ย
ไปครับ
ค่ะ เมื่อกี้ก็ทำได้ไม่ดีพอค่ะ จะบอกว่าซ้อมมาก็ นานมากนะคะ แต่ก็ ตื่นเต้นค่ะแบบ ค่ะ ก็เลยทำได้ไม่ดีพอ
แล้วปีหน้าจะมาใหม่ไหมคะ
ปีหน้าก็พี่มาบอกว่าอย่ามาแล้วอะ ก็ หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะค่ะ คือแบบ คือกว่าหนูจะมาถึงนี่ได้มันก็แบบลำบากหนูก็แค่อยากทำตามพี่คุณแค่นั้นเอง คือ ก็มีความฝันอยากจะเป็นเคป๊อปอยากเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูอาจจะมั่นหน้าเกินไป
อ๋อฝันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
หมายเลขห้าสองสามเก้าเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็ เจจิครับ วิสัยยนศิลป์ครับ
อุ้ยมาชื่อเซจิด้วยเท่จัง
มาจากประเทศจังหวัดอะไรนี่ครับ
ฉันว่าหล่อนะคนนี้
ลูกครึ่งญี่ปุ่นครับ มาจาก นากาโนะครับ
นากาโนะอยู่ที่ไหนคะ
มันเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งในญี่ปุ่น
แต่ก็หล่อดีนะคะที่ฉันชอบ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ก็จะมาร้องเพลงครับ
เพลงอะไรเหรอครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหมครับ
เหมือนคนเมื่อกี้เลยรู้ป่ะนี่
เหรอครับ
แล้วถ้าเกิดคิดว่าได้รางวัลไปจะไปทำอะไรนี่ครับ
ก็ อาจจะ เอาไปทำทุนแล้วก็เป็นดาราต่อครับ
ก็เริ่มเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
บอกต่อเลยได้ไหม บอกฉัน
ฉันชอบมากค่ะ
พอค่ะพอแล้วค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าจะร้องเพลงอะไรนะครับ
ไม่รู้ครับลืม
พี่มาร์ท
พี่มาร์คว่าไงคะ
ก็ร้องก็ดีนะคะดิฉันไม่มีเสน่ห์
แต่ผมว่าคุณร้องได้ทุเรศมากเลยครับ
แต่ก็ถือว่าเต้นดีกว่าคนเมื่อกี้นะคะ
พรุ่งนี้ทำให้ดีกว่านี้นะคะ คุณได้
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ไปต่อค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิต
ก็แบบว่าตื่นเต้นมากนะครับทำอะไรไม่ถูกเลย อันที่คิดไว้ก็ไม่ได้เป็นตามที่คิดเลยครับ แต่ก็ผ่านเข้ารอบครับก็ดีใจครับ ก็ ถ้ายังไม่ดีกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้ไปต่อครับแต่ผมว่าผมเชื่อว่าผมทำได้ดีมากกว่านี้
ตั้งแต่ วันนี้ นี่คือชีวิต ลิขิตของเรา
และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้ไปต่อครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับบรรยากาศการแข่งขันเพื่อช่วงชิงตำแหน่งตัวแทนจากการคัดเลือกที่ภาคกลาง จะสนุกสนานเข้มข้นขนาดไหนอดใจรอสักครู่ในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเก้า